ไปจ้ะ ล่าจ้ะ ไปล่า ล่าหาของ เจอผีก็ฆ่า เทม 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 มีอะไรไหมตรงนี้ อ๋อ มี ตั้งหลักก่อนแล้วก็กระโดด โดด โอ้ โอ้ หวัดดีจ้า โอ้ <laughs> ชนผู้บ่าว ชนผู้บ่าว กินก่อน โอ้โห ตรงนั้นเยอะจัง ไม่ไปได้ไหม ไม่ไปได้ไหมตรงนั้น เยอะมาก โอ้ มี ตรงนี้ก็มี โอ้ ตั้งหลัก แล้วก็กระโดด โอ้ เขาเอาไปก่อนแล้วว่า ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายมากเลย เอา นั่น ออกมาเจอผีเลย จะช่วยดีไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วยเหลือตัวเองอยู่ ไม่มีอะไร ไปดีกว่า บ้านใครน่ะ ขออยู่ด้วยได้ไหม มีคนอยู่เหรอ มีคนอยู่ไหม มี สร้างบ้านอยู่ ไม่ยุ่งดีกว่า ไปตามทางของเราดีกว่า โอ้ ตรงนี้คนเยอะจัง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไม่มีใครทักทายเลยอะ ไม่มีใครอยากเป็นมิตรกับเราเหรอ ไม่มีใครอยากเป็นมิตรเหรอ วิ่ง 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 โผล่ไหนล่ะ ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้ ไม่มี มีกระตุ้งกระตังเอาไว้ก่อน อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ กินเลยแล้วกัน คอแห้ง กินไม่ได้อีก โอ้ย กินไม่ได้ก็ไปต่อ นี่ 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 เอาเซ เอาเซ ฟันปุงฟันปลอมกระเด็นกระดอน เก็บ กว่าจะเก็บได้ ลำบากลำบนมา เอาหมดแล้วอ่ะ สุดเขตแล้ว กลับ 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 เราอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ เราไม่มีใคร เราไม่มีเพื่อน เราไม่คบใคร เราอยากเป็นอิสระ เก็บตังค์ก่อน นี่ คนเล่นเยอะไม่น่าละหาของได้ยาก โอ้ ผีผีผี นี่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  มาเซ่ ฉันรออยู่ เออ มาเลย อย่าแอบ มาเซ่ มาเซ่ มาสิ มาสิ กลับมาแอบทำไม ตายแล้ว สวัสดีจ้าผู้บ่าว อะไรทิ้งทำไมอะ <laughs> ทิ้งทำไม ปัดโธคิดว่าจะให้ เข้าทางไหนละไม่เข้าดีกว่ามืดแล้วเนี่ย หาที่หลบก่อน มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล เข้าด้วยได้ไหม โอ้ ตรงนี้อันตรายเกินไปไม่อยู่ นี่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  ฉันจะหลบตรงนี้แหละ ฉันไม่อยู่กับใครทั้งนั้นอ่ะ โอ้ เอาไฟไปเก็บ เอาไฟไปวางก่อน เอาไฟวางก่อน หลบ โอ้ย เอาอะไรมาให้เล่น มาแล้ว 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 ฉันถูกโจมตีแล้ว จ้าเอ๋ มาเซ ฉันรออยู่ ฉันรออยู่ มาเซ มาเซ นี่แน่ นี่แน่ อีกสองครั้ง อีกสองครั้งนี่สาม นี่ กระจายครับผม กระจายครับผม ไปดูซิมีอะไร โอ้ มีตังค์ มีโซดา มีผีไหม ไม่มี ไปเก็บก่อน โอ้ กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม ตั้งหลักก่อน กินโซดาก่อน จะได้วิ่ง <laughs> จะได้วิ่งไว กินก่อน แล้วอันนี้มันเป็นอะไรอะ ทิ้งก่อน แล้วก็เก็บใหม่ จะได้กินได้ เออ วุ่นวาย หมายถึงตัวเอง <laughs> วุ่นวาย อ่ะ เก็บไม่ได้ มาตอนไหนอะ มาตอนไหนอะ ไม่เห็นเลย เกือบตุย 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 เก็บไว้แป๊บเดียวเองอะ ดูดิ เหลือขีดเดียวแล้วอะ ชีวิตจะหาไม่แล้วเนี่ย ไปหาของก่อน ไปรักษาชีวิตก่อนทุกคน <laughs> มีไหม ไม่มีอีก ใจร้ายจัง มีคนเอาไปหมดแล้วเนี่ย มีไหม ไม่มี มีไม้ ไม่เอา มีอยู่ มีไหม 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 บ้านนี้มีไหม ขอเถอะ ขอกล่องพยาบาลสักอันหนึ่ง โอ้ มี มีอาหารกินก่อน กินอาหารก่อน เอา แล้วก็เก็บโคมไฟไม่ได้เนี่ย ไม่ได้ก็ไม่เอา ยิง ไปต่อดีกว่า จะสว่างแล้ว มาโผล่ไหนเนี่ย โผล่โรงพยาบาลปะโท ผีเยอะนะที่เนี่ย โรงพยาบาลผีเยอะมาก โอ้ย เห็นกล่องพยาบาล เอาอันนี้แล้วออกก่อน เก็บยากจัง เอ้ย ออก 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 ไม่ไหว โรงพยาบาลมีเยอะ อยู่คนเดียวมันต้องมาเป็นพวกอะ ต้องพาพวกถล่ม อันนี้หน้าโรงพยาบาลไปหลังโรงพยาบาลดีกว่า ไปดูบ้านหลังนั้นสิ มีคนอยู่ไหม ไป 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 วางแล้ว เลี้ยวขวา แวะแป๊บหนึ่งเรามันสามบ้านมืด ไป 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 บ้านนี้มีอะไรไหมคะ เห็นไม้ละ น่าจะมีแค่ไม้อะดูแล้วเนี่ย ว่าแล้วมีแค่ไม้ไปดีกว่า บ้านนี้ มีผี มีผี เร็ว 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 วิ่ง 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 มาเซ่ แน่ แน่ มาเลย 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 ฉันพร้อมแล้ว มาเลย มาเลย เก็บลูกปืนก่อน แต่กี้เห็นตังอยู่ไหนอะ จ๊ะเอ๋ เอาอยู่ใต้โต๊ะ ไปเอาก่อน ใต้โต๊ะ ใต้ชั้น ไป ไม้ไม่เอาดีกว่า จะออกแล้วทุกคน ถ้าเห็นคนจะให้ของแล้วก็ จะออกแล้ว โอ้ พี่มาเลย มาเลย พี่มาเลย ฉันให้ อ่ะ ฉันให้ ฉันให้เธอ เออ ฉันให้เธอ เอาเลย เอาเลย อ่ะ ฉันจะไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย เอา ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ เอาจะไปเหมือนกันเหรอ จะไปเหมือนกันเหรอ บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย ไปละ เข้าไปละ